สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกุณไนท์แล้ววันนี้ครับผมมี mod มานำเสนอครับสำหรับผู้เล่นนะครับ Palworld นะครับใครนะครับที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษวันนี้มาแล้วครับผม mod ภาษาไทยนะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณนะครับเครดิตของทางไม่พร้อมไม่แจกนะครับเขาทำ mod ออกมาเร็วมากนะครับเกมออกมายังไม่ถึง 2 อาทิตย์เลยนะครับตอนนี้ก็มี mod ภาษาไทยมาให้เราได้ใช้แล้วนะครับแต่ก็ถึงว่านะฮะเพราะว่า เกมนะมันดีจริงๆนะครับก็มีคนออกมาทำมาแล้วก็ขอบคุณนะครับทางไม่พร้อมไม่แจกด้วยนะครับอย่าลืมนะครับไปสนับสนุนเขาด้วยนะครับผมมาครับวันนี้ผมจะมาสอนลงครับแล้ววิธีลงนะครับง่ายมากครับผมอันนี้ครับลิงก์ผมจะไว้ใต้ คลิปนะครับผม การลงไม่ได้ยากเลยครับมาฮะ เมื่อทุกท่านนะครับเข้ามาหน้าเว็บครับผม ให้กดมาที่ตรงนี้ครับผม หลังจากนั้นนะครับให้กดดาวน์โหลดครับ แล้วกดตรงนี้นะฮะ ทีนี้รอครับ เรียบร้อยครับผมอันนี้ผมดาวน์โหลดไปแล้วนะอันนึงโอเคเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูใหม่แล้วนะฮะ ผมขออนุญาตลบอันนี้ก่อนจะได้ไม่งงนะครับผม เมื่อทุกท่านนะครับดาวน์โหลดออกมาแล้วกดแตกไฟล์ตรงนี้นะครับผมแยกไฟล์นะครับลงปุ๊บ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับกดโอเคไปซึ่งผมแยกออกมาแล้วนะครับ พอทีนี้นะฮะเสร็จปุ๊บเราก็เข้ามาตรงนี้แหละฮะ ทีนี้นะครับใครที่มีตัวเกมนะครับอยู่ใน Steam หรือว่าอยู่ใน Epic หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับใน Steam นะครับเข้ามาตรงที่หน้าด้านหน้านี่เลยฮะก็คือเราเอาเกมอยู่ใน Steam ใช่ไหมครับมันจะอยู่ในหน้าคลังก็มานี่ครับกดตรงนี้ครับ แล้วก็การจัดการครับ แล้วก็เปิดหาไฟล์ภายในเครื่องนะครับ โอเค หลังจากนั้นครับก็ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ มันก็ จะขึ้นอันนี้ เดี๋ยวนะผมลงไว้หลายอันเกินไปนะครับ นี่ครับก็จะมาอยู่นี้ใช่ไหมฮะเข้ามาตรงนี้ครับผม แล้วมาตรงนี้ฮะ แล้วเข้าไปอีกทีนะครับซึ่งอันนี้ผมลงไว้แล้วนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า mod ของเขาเนี่ยมีทั้งภาษาไทยที่มีหัวและไม่มีหัวนะครับก็แล้วแต่ชอบเลยแต่ส่วนตัวนะครับผมจะลงแบบไม่มีหัวนะครับผมเพราะว่ามันดูเรียบๆอ่านง่ายดีนะครับก็ง่ายๆครับกด Copy ครับผมแล้วก็มาตรงหน้าไฟล์ตรงนี้ครับ ปึ๊บแล้วกดอันนี้ครับคือผมลงไปแล้วนะครับมันก็เลยลงทับหรือใช้วิธีการลากเอาเข้าไปก็ได้ครับแค่นี้เองครับโอเคมาเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเกมเราจะเล่นแล้วเปิดติดไหมนะครับไปดูกันว่าภาษาไทยจะใช้ได้หรือเปล่า โอเค โอเคครับ เข้ามายังไม่ต้องตกใจนะครับ ตรงนี้จะเป็นภาษาของเขาแบบปกติเลยนะครับ กดปิดเห็นไหมครับ นี่มีภาษาไทยขึ้นมาแล้วนะครับผม เห็นไหมฮะ นี่นะครับเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ซึ่งไม่ต้องกดเปลี่ยน language หรือว่าเปลี่ยนภาษาอะไรเลยนะครับ ก็คือทับเป็นภาษาเดิมไปเลยนะครับผมกดเริ่มเกมเลยครับ ซึ่งดูนะฮะมันเปลี่ยนหมดจริง ๆ นะครับโอ้โหทีนี้ตั้งค่าง่ายมากเลยครับ โอ้โห เนี่ยฮะใครอยากแบบปรับอะไรยังไงแบบไหนนะครับ ปรับได้เลยครับ ง่ายมากครับตอนนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันฮะว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับผม โอเค โอ้โห เห็นไหมครับ ขึ้นคือแบบ โอเคเลยนะ นี่ครับ คือเขาแปลหมดเลยนะครับ ตอนนี้ ดีมากครับผม ผมแนะนำนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นตัว mod ไอตัวฟอนต์ที่เป็นไม่มีหัวนะครับ ผมรู้สึกว่ามันอ่านง่ายดีนะฮะ นี่ฮะ ง่ายเลยครับทีนี้ทำให้การเล่นของเราง่ายขึ้นครับผม หรือว่าถ้าใครไม่ชอบก็ใช้เป็นภาษาเดิมก็ได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำเลยครับภาษาไทยคืออันนี้คือดีจริงนะครับผมก็ต้องขอบคุณทางไม่พร้อมไม่แจกด้วยนะครับผมต้องไปให้เครดิตเขานะครับโอเคครับ และคลิปนี้มีประมาณนี้ครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมและคลิปหน้าจะมี ความรู้ดีๆอะไรอีก เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ